โรงเรียนปริยัติธรรมศรีอุดมวิทยาและวัดศรีอุดม เดี๋ยวมอบปัจจัยก่อนแล้วค่อยรับทีหลังก็ได้ครับ ครับก็ถือว่าบรรยากาศสบายๆนะครับในงานฌาปนกิจ ของพระอาจารย์นพดลเตชะปัญโย คณะแรก มอบเข้ากองทุนสงฆ์อาพาธ กราบนิมนต์ พระคุณเจ้าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องรับมอบครับกราบนิมนต์ครับ พระมหากิตติศักดิ์สังวโร เจ้าหน้าที่ สำนักงานเจ้าคณะอำเภอสิรินธร เป็นผู้รับมอบครับ มอบให้กับสำนักงานศาสนศึกษาบาลีวัดคำเขื่อนแก้ว ต่อรับต่อเลยครับ ลำดับที่สองสำนักศาสนศึกษาบาลีวัดคำเขื่อนแก้วครับ พระอาจารย์มหากิติศักดิ์รับมอบต่อเลยครับ ลำดับที่สาม มอบปัจจัยพร้อมพัดลมหนึ่งเครื่องให้กับโรงพยาบาลสิรินธร ลำดับที่สี่มอบปัจจัยพร้อมกับพัดลมหนึ่งเครื่องให้กับโรงเรียนไทยรัฐวิทยาแปดสิบเจ็ด นิคมสร้างตนเองหนึ่ง ลำดับที่ห้า มอบปัจจัยพร้อมพัดลมหนึ่งเครื่องให้กับโรงเรียนนิคมสร้างตนเองสอง เชิญครับ ลำดับที่หกมอบปัจจัยพร้อมพัดลมหนึ่งเครื่องให้กับศูนย์พัฒนาเด็กก่อนเกณฑ์วัดศรีอุดม เรียนเชิญท่านผู้ดูแลเด็กครับ ระวังด้วยนะครับพื้นต่างระดับ ลำดับที่เจ็ดมอบปัจจัยพร้อมพัดลมหนึ่งเครื่องให้กับโรงเรียนสิริปัญญาพิทยา ลำดับที่แปดถวายปัจจัยพร้อมพัดลมให้กับวัดคำเขื่อนแก้ว กับนิมนต์ครับ ลำดับที่เก้าถวายปัจจัยพร้อมพัดลมหนึ่งเครื่องกับวัดโนนสำราญ มัคคนายกหรือท่านผู้ใหญ่บ้านก็ได้ครับเชิญครับ ลำดับที่สิบ ปัจจัยพร้อมพัดลมหนึ่งเครื่องให้กับวัดเจริญทัศน์ มัคคนายกวัดครับ ลำดับที่สิบเอ็ด ถวายปัจจัยพร้อมพัดลมหนึ่งเครื่องวัดสุขสำราญ ท่านผู้ใหญ่บ้านตัวแทนครับท่านผู้ใหญ่บ้านทิติรัตน์ พวงสวัสดิ์เชิญครับ และท่านผู้ใหญ่บ้านที่ด้านรับต่อเลยนะครับถวายปัจจัยให้กับวัดโนนสูงสองรายการเลยครับ มอบปัจจัยให้กับโรงเรียนเจริญทัศน์วิทยา เรียนเชิญครับ ลำดับที่สิบ